น่ารักดีนะครับ และรุ่นนี้ทรงแบบออกมาในทางคลาสสิกมาก ไม่ค่อยเจอ น้อยมากที่จะเจอนะครับ วันนี้มา service เรื่องหนึ่งยางหน้ารั่ว รั่วซึม สองถ่ายน้ำมันเครื่อง สาม subframe เฟรมเสียงดัง ก็เลยเอามาฝากเพื่อนๆ ยี่ห้อมันคือ sym นะครับ หากจำไม่ผิดตัวนี้มันจะเป็นบล็อกเดียวกับพวก เจ อาร์ ดี พวกอะไรเงี้ยครับ อ่า น้ำมันเครื่องนี่ผมไม่แน่ใจนะ แต่ผมเดาดูนะครับ แล้วจีนส่วนใหญ่จะใช้ลิตรหนึ่งนะครับ แต่ตัวนี้ไม่รู้เหมือนกัน ดู นี่ครับ นานๆมาทีของน่ารัก กุญแจเปลี่ยนละ เป็นของ Honda ไปละ ลองเปิดดูนะครับ เปิดยากหน่อย อืม <laughs> นี่ไง ลมยาง หนึ่งจุดเจ็ดห้า สอง ไอตัวลมยางอันล้อหลัง สองจุดศูนย์ ก็เครื่อง Cello นะครับดูแล้ว เครื่อง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี แม่มาในเครือ เจ อาร์ ดี หมดนะครับ เหมือนกัน เลขตัวถังอยู่ตรงนี้นะเนี่ย ตัวหน้าดิสสามรู ไม่รู้ใครก๊อปใครนะ แต่ตัวนี้น่าจะมาพวกก่อนพวกฟิโอเล่ดูแล้ว แต่ตัดเท้านี่หนักมากรุ่นเนี้ย เพราะผมก็มีโครงมันอยู่รุ่นเนี้ย อืม ก็ฝากแค่นี้ก่อนนะครับ หากถูกใจ แบตเตอรี่วางอยู่ตรงนี้ช่วยกดติดตามกันหน่อยนะครับ